สิบ อันดับฝันร้ายที่คนฝันถึงบ่อยที่สุด อันดับที่สิบ หลงทางและถูกขัง ความฝันเกี่ยวกับการหลงทาง ถูกจับขัง หรือหลงเข้าไปในกับดัก เป็นความฝันที่ไม่ซับซ้อน และง่ายต่อการวิเคราะห์มากกว่าแบบอื่นๆ ผู้ที่ฝันถึงเรื่องประมาณนี้ มักกำลังรู้สึกว่าตนเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบีบบังคับ ให้ทำอะไรบางอย่างที่ไม่อยากทำ หรือกำลังหวาดกลัวว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถหาทางออกได้ บางทีอาจกำลังรู้สึกสับสนกับชีวิตหรือหน้าที่การงาน กังวลว่าจะทำสิ่งที่ได้รับมอบหมายได้ไม่ดี และหากไม่รีบหาทางจัดการกับตนเอง ก็อาจจะเป็นเหตุให้เริ่มมีฝันร้ายในแบบถัดไป อันดับที่เก้า ตกจากที่สูงและจมน้ำ ความฝันเกี่ยวกับการตกจากที่สูง หรือกำลังจะจมลงไปใต้น้ำ คนละอย่างกับความรู้สึกตกจากที่สูงก่อนที่จะหลับ ในฝันตัวผู้ฝันจะรู้สึกได้ว่า เมื่อตนเองกระแทกพื้น หรือจมลงไปทั้งตัวก็จะต้องตาย และกำลังรอความตายนั้น ความฝันลักษณะนี้มักเกี่ยวข้องกับความกังวลในหน้าที่ ความรับผิดชอบ หรือสิ่งที่มีอยู่แล้วในมือ กลัวว่าจะไม่สามารถควบคุมมันได้ หรืออาจทำให้มันหลุดมือไป ความฝันแบบนี้ถ้าฝันบ่อยๆ จะรู้ตัวว่าฝัน ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ผู้ฝันจะได้แก้ไขสถานการณ์ในฝัน เช่น พยายามว่ายน้ำ หรือบิน หากสามารถควบคุมได้ ก็จะส่งผลดีต่อความรู้สึกเมื่อตื่นขึ้นมาด้วยเช่นกัน อันดับที่แปด โทรศัพท์ หรือเครื่องใช้อื่นๆทำงานผิดปกติ ความฝันแบบนี้ก็อย่างเช่น จะโทรศัพท์ไปหาใครสักคน แต่โทรศัพท์พัง หรือโทรติดแต่ไม่มีคนรับ หรือคอมพิวเตอร์เกิดดับไประหว่างที่กำลังทำงานอยู่พอดี ดังนี้เป็นต้น ความฝันลักษณะนี้ โดยเฉพาะถ้าเป็นความฝันที่เกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสาร บ่งบอกถึงปัญหาทางด้านความรู้สึกของผู้ที่ฝัน ที่มีต่อสังคมรอบตัว ผู้ฝันอาจกำลังรู้สึกล้มเหลว ด้านความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล หรือขาดผู้ที่เข้าใจกันในระดับอารมณ์ อาจรู้สึกว่าขาด หรือโหยหาการติดต่อจากคนรัก เพื่อนสนิท บุคคลสำคัญทางความรู้สึก เป็นความฝันที่บ่งบอกว่า ควรจะเริ่มใส่ใจความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นๆ ให้มากขึ้นได้แล้ว อันดับที่เจ็ด เปลือยกายหรือแต่งกายไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ ความฝันนี้เกิดขึ้นบ่อยกับทุกคนทุกเพศทุกวัย ผู้ฝันอาจฝันว่าอยู่ดีๆก็มีเหตุต้องเปลือยกายต่อหน้าผู้คน หรือต้องแต่งตัวประหลาดๆในที่ซึ่งมีคนเยอะ ความฝันลักษณะนี้เกี่ยวข้องกับความเคารพเชื่อถือในตนเอง ภายใต้เสื้อผ้าเหล่านั้น เป็นสัญลักษณ์แทนสิ่งที่เราไม่อยากให้คนอื่นเห็น หรือสิ่งที่เราพยายามปกปิดเอาไว้นั่นเอง ดังนั้นผู้ที่กำลังมีความลับหรือมีบางอย่างปิดบังผู้อื่นอยู่ มักจะฝันถึงเรื่องนี้ นอกจากนี้ ระดับความลับนั้นก็ยังส่งผลถึงความรู้สึกในฝันด้วย ถ้าคุณเปลือยกายโดยไม่รู้สึกอายเท่าไหร่ แสดงว่าความลับของคุณไม่ได้สำคัญอะไรมากนัก แต่ถ้ารู้สึกอับอายเหลือเกิน แสดงว่าคุณถึงขั้นหวาดกลัว หวาดระแวง ว่าความลับนั้นจะถูกเปิดเผยออกมา อันดับที่หก ภัยพิบัติต่างๆ ความฝันเกี่ยวกับภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ หรือภัยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ภัยพิบัติเหล่านั้นมักเป็นตัวแทน บ่งบอกถึงปัญหาที่ผู้ฝันกำลังเผชิญอยู่ในชีวิตจริง และแสดงถึงสภาวะทางจิตใจด้วย ผู้ที่มักฝันถึงภัยพิบัติต่างๆ มักอยู่ในสถานะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก กำลังถูกรุมเร้าด้วยปัญหาต่างๆ หรือเพื่อนร่วมงานไม่ดี มีความขัดแย้งกับผู้ที่อยู่ในระดับสูงกว่า รู้สึกขาดที่พึ่ง และรู้สึกว่าตนเองกำลังพ่ายแพ้ ต่อสถานการณ์นั้น ซากปรักหักพัง เป็นตัวแทนของความรู้สึกที่คุณเหลืออยู่หลังจากการต่อสู้อันยาวนาน อันดับที่ห้า สอบตก ถึงแม้ว่าการเรียนจบมาหลายปี และมีชีวิตห่างไกลจากสูตรและสมการต่างๆมานานแล้ว แต่ทุกคนก็ยังคงฝันถึงการทำข้อสอบอยู่บ่อยๆ และส่วนมากจะฝันว่าสอบตก หรือได้ผลการเรียนออกมาไม่ดีอีกด้วย ความฝันลักษณะนี้แสดงถึงความกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้ฝันกำลังกระทำในชีวิตจริง และผลสอบสะท้อนถึงความกังวลในเรื่องของผลลัพธ์ ผู้ฝันอาจกำลังกังวล หรือสงสัยว่าตนเองนั้นสมควรได้รับความสำเร็จที่เป็นอยู่หรือไม่ หรือสงสัยว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดนั้น เพียงพอที่จะทำให้บรรลุผลตามที่คาดหวังไว้หรือเปล่า ถ้าในความฝันคะแนนของคุณออกมาไม่ดี ก็แสดงว่าคุณรู้สึกว่าทุกวันนี้ยังคงพยายามไม่พอ อันดับที่สี่ บ้านหรือสิ่งของในบ้านสูญหาย หรือถูกทำลาย ความฝันเกี่ยวกับบ้านหรือสิ่งต่างๆภายในบ้าน เป็นความฝันที่ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก สำหรับทุกคน ในฝันนั้น บ้านมักจะเป็นสัญลักษณ์แทนองค์ประกอบภายนอกของตัวเรา ในขณะที่สิ่งของภายในบ้าน มักสื่อถึงองค์ประกอบภายในของตัวเรา หากฝันว่าบ้านหรือสิ่งของในบ้านแตกหักเสียหาย เป็นไปได้ว่าผู้ฝันอาจกำลังรู้สึกว่าตนเอง หรือจิตใจของตนถูกทำลาย หรืออยู่ในสภาวะเลวร้าย เช่นเดียวกับความฝันว่าทรัพย์สินสูญหาย หรือถูกขโมย สะท้อนถึงความรู้สึกภายใน ซึ่งอาจรู้สึกได้ว่าสูญเสียอะไรบางอย่างไป อันดับที่สาม ปัญหาเกี่ยวกับยานพาหนะ ความฝันเกี่ยวกับรถพัง หรือยานพาหนะเกิดมีปัญหาขณะขับขี่ ก็เป็นความฝันที่พบบ่อยมากอย่างหนึ่ง ซึ่งยานพาหนะมักเป็นตัวแทนของร่างกายผู้ฝัน และอาจเกี่ยวข้องถึงสภาพจิตใจด้วย ความฝันลักษณะนี้คล้ายๆกับเรื่องบ้าน และสิ่งของภายในบ้าน สภาพของรถที่ปรากฏในฝัน อาจเป็นตัวแทนของสิ่งที่ผู้ฝัน รู้สึกและรับรู้ได้เกี่ยวกับตนเอง เช่น ในฝันคุณอาจขับรถหรู แต่เต็มไปด้วยปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ หรือสิ่งต่างๆภายในรถที่ขัดข้องไปหมด แบบนี้ผู้ฝันกำลังรู้สึกว่าลึกๆแล้วตนเองไม่ได้ดูดี หรือมีความสุขดังที่แสดงออกมามากนัก ส่วนการฝันว่ายานพาหนะมีระบบการควบคุมที่ผิดปกติ อาจแสดงถึงความรู้สึกอ่อนแอ ไร้การควบคุมภายในตนเอง อันดับที่สอง ทุกข์ทรมานจากการบาดเจ็บหรือความตาย ไม่ต้องกังวลว่าหากคุณตายในฝัน แล้วจะส่งผลถึงชีวิตจริง เพราะหลายคนฝันว่าตายแล้ว ก็ยังมีชีวิตรอดมาเล่าให้เราฟัง ส่วนมากแล้วความฝันที่เกี่ยวกับความตาย มักสื่อถึงการเปลี่ยนแปลง หรือสิ้นสุดวาระบางอย่างของช่วงชีวิต ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเสมอไป แต่บางครั้งการฝันว่าตายก็อาจเป็นตัวแทนของอารมณ์กังวลที่เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ค่อยดีกำลังจะเกิดขึ้น การฝันว่าได้รับบาดเจ็บ เจ็บป่วย และตาย อาจหมายถึงการบาดเจ็บทางอารมณ์ ความกลัวที่จะถูกทำร้าย แต่ถ้าฝันว่าผู้ที่เจ็บป่วยหรือตายเป็นคนรัก หรือบุคคลสำคัญ จะแสดงถึงความกังวลว่าสิ่งที่สำคัญของคุณที่เกี่ยวข้องหรือมีอยู่ในบุคคลอื่น อาจสูญหายหรือถูกทำลายไป ถ้าฝันว่าตนเองกำลังจะตาย หมายถึงคุณรู้สึกว่าไม่อาจรับมือกับสถานการณ์ หรือความหนักใจที่เกิดขึ้นได้ และไม่สามารถขอความช่วยเหลือ หรือคำปรึกษาจากใครได้เลย อันดับที่หนึ่ง ถูกไล่ล่าหรือทำร้าย ฝันร้ายแบบที่มีคนฝันกันบ่อยที่สุด คือการถูกบางสิ่งบางอย่างไล่ตาม หรือถูกผู้อื่นทำร้าย ถึงแม้จะมีฉากหลังหรือผู้ร้ายที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ความฝันแบบนี้กระตุ้นให้มีการตอบสนองทางร่างกาย ให้รีบวิ่งหนี บินหนี หรือต่อสู้ การที่ฝันลักษณะนี้ค่อนข้างแพร่หลาย และเกิดขึ้นบ่อย เพราะการหนีและการต่อสู้เป็นปฏิกิริยาพื้นฐานของคนเรา เมื่อต้องเผชิญกับอันตราย หรือความหวาดกลัว ดังนั้นผู้ที่ฝันว่าถูกไล่ล่า หรือทำร้าย มักเกิดจากการที่จิตใจ รู้สึกถึงความหวาดกลัว ความวิตกกังวล และปัญหาต่างๆ ซึ่งมักสะท้อนออกมาเป็นสิ่งที่ไล่ล่าเรา เพราะคุณกลัวว่าในที่สุดจะต้องจนมุม หรือต้องปะทะกับปัญหานั้นเข้าสักวัน ความฝันเป็นสิ่งที่ยากจะควบคุม และสื่อถึงหลายสิ่งหลายอย่างเกินคาดเดา แต่การวิเคราะห์ความฝันได้ บางครั้งก็ทำให้เรารู้ตัวว่า จิตใจของเรากำลังตกอยู่ในสภาวะใด หรือกำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่ เป็นการพิจารณาตัวเอง และหาทางแก้ไขเข้าไปในตัวได้เหมือนกัน